ตกรุ่นนี้เหรอ
แน่นอนราคามันลงไปอีกนะ
อ่าโมเดลปีนี้ แต่ได้รถปีหน้าราคาลงอีกนะ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าได้รถมาเมื่อตอนอีกปีหนึ่งข้างหน้าตกรุ่นเรียบร้อยละ
อ่า
อ่าเวรกรรม
อ่า
เอาเอาคุณคิดในเซนส์ง่ายๆเดี๋ยวสมมติสมมติตอนนี้รุ่นใหม่อะไรไม่รู้โมเดลไหนใครออกใหม่เนี่ย
อ่าอ่ามา
สมมติหน้าวันนี้คุณไปจองปั๊บมันไม่มาเว้ย
อ่ะแคมรี่อ่ะสมมติแคมรี่อ่ะ
แคมรี่มันเกินในนี่
อ่ะเกินแล้วเหรอ
แจ๊สแจ๊สไฮบริดแจ๊สไฮบริด
อ่ะวีองวี
เอาเอา
เอา
ออสอะไรเนี่ย
แจ๊สอ่ะแจ๊สอะไร
ว่ากัน
อ่า
ไฮบริดอ่ะ
โปรโมทโปรโมทเลย
อ่าอ่า
แจ๊สไฮบริด
อ่าสมมติแจ๊สไฮบริด
แจ๊สไฮบริด
อยากได้
มันไม่มาปีนี้แต่ว่าเวลารถมันออกจริงในปีหน้าเนี่ยเวลาเขานับปีเวลาคุณไปขายอ่ะมือสองเนี่ย
ครับมันนับปีนี้
ตกแล้ว
เขานับปีนี้
เอาจริงเหรอ
เท่ากับรถคุณปีหนึ่งแล้วนะ
จริงเหรอถึงแม้ว่ายัง
อ่ะ
เออ
ไม่ได้รถอะนะ
เอาเขาดูปีถามคุณรถปีอะไรปีสองพันสิบสอง
เขาดูปี
เอาก็มันปีสองพันสิบสองอ่ะ
มันไม่ใช่มันมันไม่ใช่ปีสองพันสิบสามถึงแม้คุณจะไปเถียงเขาว่าเฮ้ยฉันเพิ่งได้รถปีสองพันสิบสาม
มันเป็นโมเดล อ๋อแต่รถมันโมเดลสองพันสิบสอง
แต่ก็บอกว่าโมเดลมันสองพันสิบสอง
ราคามันก็ไปอย่าง
ราคาวูบลงไปอีก
เอาเต็นท์เขาเต็นท์เขาบางทีไม่เห็นรถเลยนะเขาตีราคาได้เลย รถปีไหนอ่ะสองพันสิบสองโอเคราคานี้จบ
อืม เพราะนั้นเพราะนั้นราคามันลดลงไปอีกนะไม่ใช่จากที่เมื่อกี้เราพูดกันว่าลงปีละสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเผลอๆเคสที่ได้ลดช้าเนี่ย
ยังไม่ดูสภาพ อ่า อ่าฮะ
ลงไปอีก
ลงอีก
อ่าอันนี้กรณีที่ต้องต้อง
แต่นี่คำถามที่น่าสนใจกว่าคืออะไรไหม ก็ถ้าคุณจะต้องจ่ายเงินจ่ายทองอะไรต่างๆตามไอ้พันธกรณีไอ้หนึ่งแสนบาทเพื่อได้ลดได้ลดภาษีแสนบาทเนี่ย
อือฮึ
แล้วได้ลดอีกตั้งหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยคุณจะไปดิ้นรนทำไมวะ ผมไม่เข้าใจ
ก็ดูดีไง
จองวันนี้ก็ไม่ได้รถมาขับมา
เออ
เออ
ต้องรออีกปีนึงอ่ะ
แล้วเดี๋ยวต้องไปดิ้นรนขอใบจงใบจองให้ช่วยแก้วันที่ช่วย บางที่บางคนเตรียมแล้วนะบางศูนย์น่ะว่ากันตรงๆ
อ๋อ ซึ่งแบบบางทีผมนั่งคิดเอ้ยตลกดีเว้ย
เออ
คือแบบ
อ่ะ
นะถ้าสมมติบอกมันคือมัสในชีวิตแล้วมัสอะไรของเองว่ารอได้ปีหนึ่ง
อืม
อ่ะ
อ่ะ
เออเอออันนี้ก็มันกำลังกำลังวิเคราะห์คำพูดเขาอยู่ไง
จริงไหม
ถ้ามันในเมื่อมันจำเป็นจริงๆทำไมถึงรอได้ปีหนึ่งไงแสดงว่าไม่จำเป็นจริงเออแสดง
เออ ต้องให้ได้เนี่ย
มันจำเป็นต้องได้รุ่นนี้ไง
ไม่จำเป็นจริง
ก็ก็รอปีหน้า
ก็ค่อยว่ากัน
เออ
ก็ค่อยไปคิดเอาเงินส่วนนี้ที่
เออ
เออ
จะจะเอาไปจองไปผ่อนตอนนี้
เออเออเออ
ไปลงทุน
เอามาใช้บริหารซะก่อน อันนั้นกรณีคนจะซื้อรถเพื่อหวังภาษีนี้บางคนบอกว่าไม่ไม่หวังถ้าไม่สนใจเงินคืนภาษีเพราะว่าดูไปดูมาการทุ่มทุนลงไปห้าปีรวม
เออ
แปดแสน บาทเนี่ยเงินคืนแสนเดียวเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บไม่เอาขอเลือกรถสักคันที่เหมาะกับตัวเราอันนี้ตั้งใจซื้อจริงๆ
อันนี้
อืม
อยากซื้อรถสักคันจะเลือกยี่ห้ออะไรจะเลือกรถอะไรก็ต้องมีการถามตัวเองอีกครั้งว่าชอบแบบไหนใช้ที่ไหนรถแต่ละรุ่นมีจุดเด่นจุดด้อย
โอเค
อืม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 
แตกต่างกันยังไง ยืนยันได้ว่าไม่มีรถรุ่นไหนที่มีจุดเด่นเหนือกว่ารถยี่ห้ออื่นทุกข้อ
อ้าวก็แน่นอนแหมคุณพิบัติก็
อ่าฮะ รวมทั้งยังมีราคาที่ถูกกว่าอีกด้วยแม้แต่รถที่แบบตาดาวที่มีภาพลักษณ์ดูดีเนี่ยบางทีมันก็อาจจะมีข้อที่เสียแตกต่าง มันกินน้ำมันกว่ามันอะไรกว่าก็ต้องนั่นว่ากันไป
อืม คือผมผมผมเนี่ยมีความเชื่อเลยนะอันนี้ผมผมพูดไว้ล่วงหน้าแล้ว
ครับ ครับ
คุณรอดูว่ามันจริงอย่างที่ผมว่านะ ไอ้รถที่ตั้งใจจะซื้อกันในปีนี้เนี่ยนะที่บอกว่าลดภาษีได้แสนหนึ่งเนี่ย คุณจินตนาการนะ ผมเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยไอ้รถโมเดลพวกนี้นะราคามันจะลดลง
ถูก
หมายถึงว่าก่อนที่จะได้ลด
ลงมาอีก
หรือเปล่า
คือคือคือมันเป็นตรรกะง่ายๆว่าสมมุติว่าสมมติผมอดใจแล้วผมไม่ซื้อ
ครับ
แล้วรอปีหน้า
ผมรอซื้อปีหน้า ผมว่าราคามันก็จะถูกลงไป สมมติมันอาจจะเป็นมือสองก็เหอะนะราคามันลงไปมหาศาลนะแต่ถามว่าผมมานั่งคิดว่าผมเป็นคนที่จะซื้อรถตอนนี้ในไอ้โมเดลพวกนี้นะผมต้องนึกในใจว่าเฮ้ยถ้าคุณรอเพื่อจะรอซื้อมือสองเนี่ยราคามันลงไปทั้งเยอะนะ ความแตกต่างได้ลดพร้อมกันนะ แต่ถ้าไปซื้อมือสองโมเดลตัวเดียวกันเลยนะ
ถูกไปอีก
ถูกกว่า
อืมเอาหรือไม่
เชื่อผมไหม
อันนี้เป็นเรื่องความสบายใจอีกส่วนหนึ่ง
อืม ใช่แต่ก็ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมา
พี่เขา โอเคใช่มีใครนั่งอยู่ในรถหรือเปล่า
เออ
อ๋อ
ไม่ไหวนะอันนี้ไม่รู้ไงบ้านเรามันตรวจสอบไม่ได้เรื่องอย่างเงี้
เออ ใช่
ไม่จริงโหสมัยนี้เขามีระบบการตรวจสอบที่แบบ
ยบางที จริงไหม
เออ
ก็ซื้อกระสุนจริงๆเนี่ยที่เขาขายใช่ไหม
ซื้อศูนย์ที่มันมีพวกอะไรโต
เขาการัน
เออ
โยต้าชัวอะไรเยอะแยะ
การันตีไม่มีใครนั่งในรถแน่
ไม่เออ
อันนั้นก็ให้คุณเจนไตตาทิพย์อะไรไปดูไง
เออตาทิพย์มาดูก็ได้
ชื่ออะไรนะคุณเจนยานทิพย์
แล้วก็ เนี่ยพวกรถลิสซิ่งอะไรทั้งหลายเนี่ยเยอะแยะ
จริงๆห้าหกเดือนถ้ามันยึดได้แปลว่า รถยังไม่มีอะไรหรอก
อืมแล้วผมผมผมว่าโดยคนที่เริ่มต้นทำงานถ้าดิ้นรนอยากจะมีจริงๆเนี่ยนะไปซื้อมือสองถูกกว่ามหาศาล
รถไม่ช้ำอ่ะ ครับ
จริงๆแล้วก็ถามเพื่อนฝูงก็ได้ที่เขาอยากจะปล่อยรถมือสองที่
อืม
เออ
เราสมมติเราอยากจะซื้อจริงๆนะ
ครับก็ดูรถบ้านเพื่อนข้างบ้าน
ก็มันก็ไม่เห็นเสียหาย
ใช่ก็พิมพ์ไปใน Facebook เลยฉันอยากได้คันนี้จะมีใครรู้จัก
คือโดย โดยโดยโดยปัจจุบันนี้เนี่ยคนใช้รถเนี่ยเขาเนื่องจากมัน computerize ไปหมดแล้วระบบรถเนี่ยเพราะนั้นไอ้ไอ้การสึกหรอไม่เยอะหรอก
อือฮึ
แล้วลองจินตนาการว่าคนมีรถทั้งวันนี้มันเอาถนนที่ไหนวิ่ง
ครับ อ่ะ
มันก็วิ่งกันอยู่ได้แค่นี้มันไม่ได้ไปไหนมันไม่ได้ใช้สมบุกสมบันอะไรหรอก
อ่าฮะถ้ามันไม่ใช่รถโฟร์วีลรถอะไรที่บอกโอ้โหต้องไปลุยไปอะไร
เออ
เออ
มานะมันก็จอดตายอยู่บนถนนเนี่ยจอดนิ่งอยู่
ก็คุณคุณบอกคุณจะซื้อ city car นั้นจำนวนไมล์ที่มันจะวิ่งมันจะเท่าไหร่
ครับ แล้วเดี๋ยวนี้โกงไมล์ไม่ได้ด้วยนะเพราะมันเป็นดิจิตอลนะ
เออ เออ
เมื่อก่อนยังมี
เออเคลียร์เคลียร์เคลียร์เออกริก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 
หมุนกลับได้เคลียร์เคลียร์ ไอ้ที่ขับรุ่นนี้ใช่ไหม
คือ
กริกกริก
คือเริ่มต้นจากมือสองก่อนเนี่ยดีที่สุด
คือถ้าจะซื้อรถแล้วเพื่อมาใช้ก็น่าคิดอ่ะคือแค่จะตั้งใจจะใช้ไม่ได้แบบโก้เก๋เพื่ออะไรมากหนานะ
ผมบอกข้อเดียวรถมือสองมา
อะไร
เวลาผมซื้ออะ
ครับ
รถมือหนึ่งเนี่ยเวลามันถูกข่วนนิดนึงนะ แทบจะร้องไห้ลงไปแบบลงไปเลียสองทีอ่ะ
คนไม่เลียเลย
คือเข้าใจว่าแบบรู้สึกแบบ
เลีย จะเลีย
อยู่เข้าใจความหมายว่าแบบโอ๊ยโดนข่วนโดนข่วนแต่รถมือสองเนี่ย
เออ ใช่ไหม
เออมันก็มีข่วนมี
รถมือหนึ่งมีรอยปั๊บอยากฉี่รถล้อทันทีเลย
เออมี เออ เพราะไอ้มือสองมันมีรอยบ้างอยู่แล้วไงเราก็เลยบอกโอเค
อืม
อันนี้คือข้อดี
เออ อ่าอ่าอ่า
แล้วผมเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ของมันมีรอยอยู่แล้วช่างมันเถอะ
เพราะเพราะ
เออ
อะไรเงี้ย
เพราะอย่างที่ว่าถ้าเมื่อไหร่ไปตัดสินใจแบบซื้อป้ายแดงแล้วก็ดิ้นรนเองอะไรเงี้ยนะหรือสมมติว่าพ่อแม่ออกเงินดาวน์ให้แล้วบอกที่เหลือผ่อนเองเนี่ย
ครับ แต่อ่า
แต่ภาระพลุงพลังที่ตามมาเนี่ยหายนะมาเยือน
มากมายมากมาย ครับ
ในระยะเวลาแบบอันสั้นมาก นะ
อืม
จริง
อืมเพราะฉะนั้นถ้าชีวิตของคุณตอนนี้
ๆผมเนี่ยเจอคนเนี่ยผมพูดได้เลยนะแปดสิบยี่สิบจริงๆ
ฮะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ชีวิตเฟลเนี่ยเริ่มต้นเพราะไอ้รถเนี่ย
ถูกถูกอันนี้หนึ่งในแปดสิบแหละ
เพราะเขาไม่เคยมีไงพี่
อืม
มันฟูมฟักนิสัยบางอย่างนะถึงไม่ต้องจ่ายเองนะแต่มันมีนิสัยบางอย่างที่มันทำให้เราเราเราไม่ถูกฝึกในเรื่องของความประหยัด
เออ
คือภาษา
เลย
คนไม่เคยมีอยากมีไง
ภาษาบ้านๆคือมันมันรู้สึก spoil ทันที
มันฟุ้งเฟ้ออะ
เออ
ฟุ้งเฟ้อทันทีเลย
เออพอมีรถแล้ว
อ่ะว่ามีมีรถมีรถก็มันก็จะมีเขาเรียกสถานการณ์ที่ทำให้เราจะต้องใช้เงิน
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาไปหมดเลยอ่ะ
เออเออ
มาละหญิงมาละ
เออ
เออ
มาไม่กลับด้วยกลับด้วยเสร็จ
เออเออเสร็จแล้วก็
กินข้าวเลย
show off show off
ต้องไปกินข้าวอ่ะ
เออ
ซึ่งนี่ที่ปกติก็ก็กินข้าวแกงเตะบอลเสร็จกลับบ้านกินข้าวแกง
อ่า อ่า
เฮ้ยเรื่องจริง
ได้แต่พอหญิงมาอ่ะไม่ได้ต้องร้านหรูเข้าห้าง
ทุกวันนี้เวลาผมขับรถออกมานะ
เจริญละ
มีเพื่อนนั่งสามคนเนี่ยผมไม่อยากขับรถนะทั้งๆที่ขับรถอะถูกกว่านั่งรถไฟฟ้าอีกแต่ผมไม่ขับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะถ้าเกิดผมขับออกมาผมจ่ายคนเดียวมันไม่แชร์
ครับ เพราะ อ๋อ
อ๋อ
ถูกป่ะแต่ถ้าเกิดนั่งรถไฟฟ้า
โห
อ๋อเออเจอเชอ
เนี่ยจบทุกคนต่างคนต่างจ่าย
อ่ะ
โอเข็มใช้ได้เลย
ขอให้เพื่อนเพื่อนคุณรักดูไว้นะครับ
เอาจริงป่ะจริงป่ะ
ดูผู้ชายคนนี้ไว้ครับที่ที่มันไม่ขับรถเพราะอย่างนี้
เอาเรื่องจริง จริงๆตัดสินใจ
อ๋อนี่เดี๋ยวเพิ่งคิดเรื่องยุคหลังๆวะ
ถูกกว่าคือถ้าขับรถนะสมมตินะร้อยหนึ่งนะ
ครับ
นั่งรถไฟฟ้ารวมกันสามคนนะสมมตินะร้อยห้าสิบนะผมนั่งรถไฟฟ้านะเพราะผมจ่ายแค่
ครับ อ่าฮะ ไอ้
อืม
ห้าสิบ
อ
ห้าสิบบาทื
ม
เฮ้ย เออจริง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 เออจริงจริงจริง
บางทีคุณไม่ได้คิดมุมนี้นะเออ เพราะเราจะไปบอกเฮ้ยเพื่อนหารกันหน่อยสิคนละสามสิบมัน
ออกค่าน้ำมัน ออกค่า
อุบาทอ่ะ
ออกค่าน้ำมันไอ้เพื่อนบอกทำไมกูต้องออกค่าน้ำมันรถมึงอ่า
เออ แล้วคนขับรถซวยซ้ำซ้อนนะเพราะว่าเวลาจ่ายค่าที่จอดรถอ่ะ
อ่า
อ๋
อ่าใช่
คนขับ
อ
ทางด่วนทางด่วน
ทุกอย่างซวยซ้ำซ้อนเป็นโรคซวยซ้ำซ้อน
เฮ้ย เอามุกผมนี่มุกผมมุกผม
ไม่เดี๋ยวไม่ต้องกลับกับผมนะ
ไอ้มุกผมก็ได้นะ
เป็นไอเดีย
ไอ้มุกผมก็ได้นะถ้ามาด้วยกันว่าผ่านทางด่วน ตบใหญ่เลยเฮ้ยไม่มีเศษไม่มีเศษเอามา
เออ
คุณรัก
ค่าทางด่วนรักทางด่วนเว้ย
เฮ้ยผมโอเคผมโอเคผมโอเค
เอาเศษเอาเศษมาหน่อย
ผมเข้าใจผมเข้าใจ อ่ะไปละไปละหมดเวลาแล้ว
รีบรีบเพื่อนเพื่อนนั่งรีบเข้าเติมน้ำมันเลย รีบเติมน้ำมัน
หมดเวลาแล้ว
มีคนช่วยแชร์
โอเคขอบคุณมากครับพี่โก้ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับ
วิธีส่งคำถามของคุณ หนึ่ง. ถ่ายคลิปวิดีโอคำถามของตัวคุณเอง สอง. อัปโหลดคลิปวิดีโอคำถามส่งมาที่แฟนเพจของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Ebizch แนล หรือ search คำว่า Ebizch Channel สาม. เราจะนำคำถามของท่านมาตอบในรายการ Money Makeover